ความน้ำมากมายลึกเกินทางจดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงเอาไปฝันไกลที่ไหนจะไกลความบนทางเดินที่ดูยาวไกลากลายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวัน,นั้นที่พลังกล oh. าย oh จะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันแองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน กายใจให้ดังฟังจึดไปเป็นดาวโดดเด็นบนฟาฟ้าจึไปกวยคว้าเอามาดึงใจฟัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในเซนไฟจะไปเป็นดาวโดดเป็นไฟฟ้าฟ้ามองจะไปไกลฟ้าเอาให้คนชื่นใจกูชันจะคอยดีจึิงตายสักวันต้องเป็นของเราจะเป็นคนดังที่สังเวียนส่งไปยังใจกัน

Fantasy. น้องๆ AF12 ทั้ง12ท่านครับโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะเนาะเมสกีู่่ที่จบไปเป็นเพลงตีมนะของ AF12 เพลงตีมแต่ละปีคือคือเนื้อร้องเหมือนกันแต่วิธีการร้องก็จะมีการดีไซน์กันใหม่แต่เกิดขึ้นของแต่ละคนอันนี้ออกจากบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับมีการประกาศผลแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแชมป์ AF12 ก็คือน้องแม็กซ์คนกลางของรันเอเป็นเขาบอกว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะอะไรอะไรใหญ่ ใหญ้ให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวดีกว่าเผื่อแฟนแฟนคลับแต่ละคนอยากได้ยินเสียงบ้างเริ่ีเที่มารนี้ก่อนเนาะสวัสดีครับผมโฟกัสครับผมสวัสดีครับโจ๊กเกอร์ครับสวัสดีค่ะแพรวค่ะสวัสดีค่ะเจ้าโอค่ะสวัสดีครับมาริวครับ คนนี้ก็แซ่บสวัสดีครับเบนจิครับแซ่บยิ่งกว่าสวัสดีครับแม็กครับสวัสดีครับโบ๊ทครับสวัสดีค่ะจูนค่ะสวัสดีค่ะพลอยสายค่ะสวัสดีค่ะเมคค่ะสวัสดีค่ะเบนค่ะนั่สวัสดีค่ะอะไรคะสวัสดีค่ะมิวค่ะแมคเบนค่ะสวัสดีค่ะแม่เบนค่ะ น,น้องๆสิบสองคนจักจดจำชื่อกันไว้ให้ดีนะคบเพราะว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปแล้วพวกเขาก็จะมีะะลดแล่นอยู่ในวงการประชุมงต่อไปนะคร<ช>ับแต่ละคนก็จะไปแนวทางของตัวเองที่ถนัดไม่ว่าจะเป็นเพลงหนังละครอะไรก็แล้วแต่นะครับค่ะพูดถึงเรื่องของการอยู่ในบ้านกันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแม็กเป็นพี่ใหญ่ของบ้านจะต้องดูแลน้องๆยังไงบ้างหรือว่าจริงๆแล้วคนอื่นช่วยเราดูแลฮะจริงๆคนที่ดูแลจริง,รงๆก็คือจ๊กเกอร์ครับจริงๆจ๊อกเกอร์เป็นพี่ใหญ่เหรอเนี่ย ก็เขาดูแลน้องมากกว่าใช่ครับเพราะว่าเออเราตอนเราเราอยู่ที่บ้านเราก็เป็นน้องเล็กเราจะพี่ดูแลมาแล้วเวลาเราอยู่กับน้องๆเราก็อยากดูแลน้องๆแล้วน้องๆคนไหนต้องดูแลเป็นพิเศษคนไหนครับคนไหนแล้เลี้ยงยากสุดอะไม่มีดื้อนะครับแต่ละคนก็จะมีสไตล์แตกต่างกันซึ่งผมก็เข้าใจในน้องๆแต่ละคนครับมันต้องมีต้องมีคนที่งอแงงอแงหรือเล่ามีมมีไหม ไม่มีนะครับคือถ้าผ่านจูนได้คือผ่านทุกคนได้แล้ไหนไหนจูนจูว่าอย่งเงเขากล่าวถึงเขาเขาว่าหนูว่าต้องผ่านหนูให้ได้นี่ถือว่าเก่งแล้วเรียบร้อยจ้าเราพูดถึงวินาทีการประกาศผลก่อนดีกว่ามามาที่แม็กนะฮะเคยคิดไหมฮะว่าตัวเองอ่ะจะคว้าแชมป์เป็นเดอะวินเนอร์เอฟสบสอครับก็ตอนแรกไม่ไม่ได้คิดไว้ครับเพราะว่าครั้งแรกที่เข้าสิคนอ่ะก็หวังว่าแบบ พอไม่หลุดในวีคแรกพอแล้วครับเ <c oughs> พราะมันถ้าหลุดวีคแรกมันแป๊วแล,ล้วมันยังได้เรียนน้อยอยู่ครับแต่พออยู่ไปเรื่อยครับมันก็เริ่มหวังว่าเราก็อยากได้แชมป์เหมือนกันสักนิดนึงเนาะสักนิดนึงสหนึ่งสุดท้ายก็ได้แชมป์มาใช่แต่ถามถึงแชมป์ละอยากถาม4ี่คนสุดท้ายบ้างวินาทีที่วีคแรกนะมีเพื่อนเราแต่ละคนต้องออกไปจากบ้านจากบ้านเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเราอยู่อ่ะสัปดาห์สุดท้ายแล้วสี่คนใครก็ได้ตัวแทนอนเบนก็ได้งเคยจริงๆแล้วครับ เพื่อนแต่ละคนเพื่อนแต่ละคนก็คือจะมีสไตล์หรือว่ามีเอกลักษณ์ของแต่ละคนอยู่แล้วแล้วทีนี้เวลาเพื่อนออกไปครับบางมุมของของในบ้านนะครับม<ช>ันจะหายไปอย่างจูนเงี้ยเป็นคนที่เล่นเป็นคนชอบแกล้งมากมมเลยครับออกไปคนแรกเนี่ย <ฮะ S 1> ก็เลยจะมีมุมนึงที่ บ้านจะเงียบมากทุกอย่างทุกคนจะตั้งใจเรียนมากขึ้นมากครับ <c oughs> คิดถึงคิดถึงไม่เขาก็คือน้องอาจจะเป็นคนที่แกล้ราะฉะนั้นความสนุกความที่แกล้งความเล่นกันไงครับจะหาอาจจะหายไปนิดนึงครับอ๋อเรียกได้ว่าแต่ละคนก็จะมีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างออกไปใครออกไปก็จะคิดถึงคนนั้นในในรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆใช่ ก็เลยทำให้เกิดคู่จิ้นขึ้นในบ้านใช่ไหมโอ้นี่มันมีกี่คู่เนี่ยไม่นี่เราจะพูดถึงคู่จิ้นที่ข่าวว่าเอฟรุ่นเนี้ยปีเนี้ยมีคู่จิ้นเยอะมากใช่ไหมโจ๊กเกอร์อธิบายหน่อยรู้ไหมอันนี้ให้เอาคู่จิ้นแบบเบาๆก่อนไหมเอาเบาๆก่อนเบาๆก่อนเบาๆคิดว่าเป็นอ๋อ่บเาๆพี่ได้ยินเรื่องคู่จิ้นมาเขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นกัดใส่นี่คืออะไรครับผมยังไงคะกัดใส่นี่คืออะไรกัดใส่เออกัดใส่ก็ โฟกัสเพราไงครับไม่เขาถามว่าเขาบอกให้สร้างเป็นคู่จิ้นกันนี่คือยังไงอะไรอย่าะไรอะไรนะก็คือจะบอกว่าคือในบ้านเราก็แบบคือจะคุยกันเยอะหน่อยเพราะว่าเคมีตรงกันหนาวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือการเลือกเรื่องค่ะก็คือหนูกับพี่เขานิสัยคล้ายๆกันโอแค่นั้นผู้สาวอยู่บ้านเดียว ผู้สาวอยู่บ้านเด้บ่มีไม่แม่สาวทงชี่บ่มีจริงๆคือแฟนคลับเขาฝากถามนะหนูก็บอกว่าจริงๆวันนี้พี่มาสัมภาษณ์เอฟสิบสองเนี่ยเขาอยากจะมีคําถามอะไรมาถามน้องๆทั้งสิบสองคนบ้างเขาถามเรื่องคู่จิ้นมาก่อนอันดับแรกมันจะมีคู่จิ้นระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเอาเบาๆก่อนสรุปแล้ว่ไม่เบาสรุปแล้วก็ใส่นี่คือพี่น้องเนาะพี่น้องครับเออไม่มีอะไรเนาะถามดีกว่า การกัดเห็นอะไรในตัวพลอยใส่บ้างน้องน่ารักตรงไหนอะไรยังไงอ่ะน่ารักทุกตรงครับก็น้องเป็นคนคือน้องเป็นคนเรียบร้อยนะพี่น้องเป็นคนแบบใสๆแบบคือน้องไม่มีอะไรแล้วก็คือน้องไม่เคยแบบเข้ามาเจอสังคมอะไรเงี้ยเออแล้วที่เราแบบอยากดูแลน้องเหมือนน้องแบบ เป็นคนที่น่าดูแลหรอี่พี่เขาดูแลยังไงบ้างคะใบใสค่ะดีนะอ่อย่างพี่การก็เป็นเหมือนดพี่เขาคอยดูแลแบบว่าคอยพี่เขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียดอยู่แล้วค่ะคอยเทคแคร์แล้วก็คอยให้คาแนะนําว่าพี่เขาประสบการณ์มากแล้วก็เป็นคนที่เก่งมากเป็นเราคนเดียวเลยหรอพี่ชายที่แสนดีอางนี้มีเรื่องของผ้าพันคอด้วยคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะพบมันคอที่บ้านหนาวผ้ามันคอว่อยังไงใครให้ใครอากาศนหนใครให้ใครแล้วคนรับรู้สึกยังไงคือผมเป็นคนต้นคิดครับผมไปขโมยผ้ามันคอเข้ามาแล้วก็ผมเอาไปแลกเขาครับเออือนแบบว่าคือเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะคือ เออนะก็เผื่อวันใดที่ใครออกไปอะไรเงยไม่ชี้ถึงการอ่าเป็นสัญลักษณ์ว่ายังอยู่อะไรเงยคือคือตั้งแต่วันวันที่แรกพ้าบันคอกันจนถึงวันนี้ซักบ้างหรือยังของผมยังไม่ซักครับอจะได้กลิ่นอยู่กลิ่นอายไปขับมาดมไมาบอกว่าเมื่อไหร่จะซักอ่าก็เป็นพี่น้องกันเนาะเป็นพี่น้องกันไปอันดับสองดล้วอันดับสองเอาอัดับสองเขาว่าเป็นคู่ชายหญิงอ่ะเขาเป็นตัวเอ็มเอ็มอ่ะ อะไรยังไงอะไรยังไงเอ็มเอ็มแม็กมิวเปล่าแม็กมิวไม่ใช่ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอแม็กยังไงครับแม็กกับเม้นี่คือยังไงครับแฟนคลับเขาฝากถามเป็นเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเสียงแข็งดีเนาะยังไงคะน้องเมย์คะาพี่แม็กนี่ยังไงคะก็เป็นวิชาที่น่ารักค่ะเขาดูแลเรายังไงบ้างให้คำปรึกษาอะไรมั้ย เขาเขาเป็นคนคืออาจจะดูเงียบเงียบแต่ว่าเขาเป็นคนจริงๆแล้วอ่อนโยนมากแบบว่าแอบดูแลเบาๆอะไรอย่างงี้อ๋อเป็นพี่ชายน่ารักเป็นพี่ชายน่ารักอันนี้เรารู้ไหมว่าเป็นพี่ชายแล้วทําไมเขาถึงชอบคุยกับต้นไม้อันนี้เรารู้จุดประสงค์เรียนของคุณคะใช่คือเขาเป็นคนเขาเคยเล่าให้หนูฟังว่าตอนอยู่ตอนหนูอยู่ในบ้านเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าปกติเขาเวลาเบื่อเเขาชอบคุยกับตุ๊กตาตัวหนึ่งใช่ไหมตุ๊กตาตัวนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่แค่เหรอมีตุ๊กตาอยู่ที่บ้านก็แบบเออเหมือนชอบคุยกับตุ๊กตาอะไรเงี้ย แล้วคงประมาณว่าต้นไม้ต้นนี้คงเหมือนแบบเป็นตัวแทนหนูน้อยบางแล้วเขาออกหนูออกไปก็คงแบบเหงาก็เลยไม่รู้จะคุยกับใครคุยกับต้นไม้แล้วแล้วตอนที่เมย์ออกจากบ้านเมย์ออกวีคที่เท่าไหร่นะฮะวีคที่4ค่ะวีคที่4แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างเสียใจเสียใจเสียใจที่เพื่อนออกจากบ้านใช่ครับเออแล้วมีคนถามบอกว่าทำไมถึงตั้งชื่อต้นไม้ว่าฟอยเวอร์อ๋อหอ๋อนั้นเป็นต้นเป็นต้นน้องครับต้นที่ต้นที่ชื่อรีเมมเบอร์ครับโอ้ เราวินาทีออกจากบ้านไม่เท่าไหร่นะเขาบอกว่าวินาทีที่เมกลับมาบ้านวีที่ต้องแสดงละครน่ะคุณเข้าโหไปกอดผู้หญิงสาวอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมคือตอนนั้นรู้สึกอะไรฉันตื้นตันดีใจมากรู้ว่าอะไรคะมย์ตอแรกเห็นเมย์เข้าไปครับวางฟองมไปก่อนอ่าแล้วก็สุดท้ายก็เดินเข้าไปกอดแล้วก็คิดเฮ้ย ไม่ก็ไม่ได้เจอนานไม่เจอนานที่ถึงใช่ก็เห็นคนอื่นก็เข้าไปก่อนแต่ดูเหมือนว่แม็กซ์เขาค่อนม้างเก่งนะแต่่วาทีมงานเขาบอกจริงๆแล้วแม็กซ์เป็นคนพูดเก่งมากนะพูดแบบต่อยหอยเลยเวลาสัมภาษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยยกเรื่องเมยอแต่พอถามเรื่องเมย์ปุ๊บเลยตอบว่าขาดๆนะฮะสรุปคือยืนยันฐานะคือเราก็เป็นเพื่อนที่รักกันเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทที่รักกันเนาะ เออที่รักกันแล้วก็คิดถึงกันตลอดเวลาโอเคป้าโอเคอ่ะมาที่คู่จิ้นอีกคู่หนึ่งเขาบอกคู่นี้โอ้โหคู่นี้รุนแรงรุนแรงหนักมากนะเขาเรียกว่าคู่จิ้นอ๋อรุนแรงหนักมากฮะคู่จิ้นริวจิใช่ไหมเด็กถูกไหมฮะริวจิคือยังไงใครใครริวใครจิอย่างนี้ผมเบนจิครับเบนซ์จิผมมาริวครับอ๋อไปก็เลยเป็นริวจิไปไงมาไงถึงมาเป็นคู่จิ้นกันได้อ่ะเพราะปกติเขาเห็นจะเป็นคู่จิ้น หญิงชายหญิงชายอ่ะเออพทําไมาดูมองหน้ากันตกรอบด้วยนี่นี่นี่ดูดูดูเมันแปลกตรงไหนพี่มันมันคือเพื่อนกันก็เล่นกันสนิทมาบางคนเขาบอกว่าเราดูสนิทสนมกันแบบมากกว่าเพื่อนสนิทอีกอีกอ่ะหลายๆอย่างที่เราได้แสดงออกในตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านเอฟอ่ะแฟนคลับเขาฝากถามมาจริงๆแล้ว เอฟเนี่ยหลายๆปีอ่ะเปนว่ามันมันมีคู่จิ้นหลายๆคู่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าความสนิทของเพื่อนครับแบบอย่างเราอย่างเงี้ยสนิทด้วยกัน2คนเป็นเพื่อนแบบก็คุยกันอยู่2คนมีอะไรก็ปรึกษากัน2คนแล้วช่วงเวลาที่มันอยู่ในบ้านนะครับมันมันมันไม่มีใครเลยมันออกไปไหนไม่ได้เวลามีปัญหาอะไรเราก็จะปรึกษากับคนคนเดียวอย่างเงี้ยครับเพราะเราสนิทกันมากมันก็เลยจะทาให้มเมนที่เราอยู่ด้วยกันมีมากคนก็เลยอาจจะคิดว่าแบบ เราเป็นคู่จิ้นกันเราเกินเพื่อนหรือเปล่าใครเข้าหาใครก่อนอืยใช้คำนี้เลยใครครสนิทกับใครก่อนไม่จริงๆสนิทกันตั้งแต่ข้างนอกแล้วนะครับใช่ใช่แล้วก็อยู่ในบ้านแล้วมันคือนิสัยหรืออะไรคล้ายๆกันด้วยใช่แต่จริงๆแล้วคือริวริวเข้าหาเองครับริวชอบปล่อยเองครับอ๋อิวจะเป็นคนริวจะเป็นคนเป็นปล่อยเข้าหาเบ้นก่อน อ๋อเป็นกตั้งรับอยู่ที่ตั้งรับอยู่ที่ที่นาของตัวเองไม่เขาเข้ามาคุยไงเออนี่มีคนถามเลยเขาบอกว่าเออฝากถามน้องมาลิวเอฟจุดสองด้วยว่าประทับอะไรในตัวของประทับอะไรประทับข้างล่างนะประทับใจประทับใจอะไรในตัวของเบนประทับตัวงนะครับประทับอะไรในตัวของเบนเออจริงๆผมก็ประทับทุกจุดเอ้ย ไม่ใช่ประทับใจทุกอย่างนะครับที่เป็นเพื่อนกันมาก็คือเวลาผมเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษาเป็นได้ทุกเรื่องเบนก็คอยให้กําลังใจตลอดครับเบนล่ะคะประทับใจอะไรในตัวริวจิจริงๆมาเริวเนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ยเบนดีสัยนี่แบบเบนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยล่ะแต่ว่าแต่มาเรี่วมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เบนชอบมากๆเลยคือมาเริวเป็นคนที่เซนสิทีบกับครอบครัวมากแล้วเป็นเป็นคนแบบแบบ บบนี้เหมือนกันแล้วมันจะมีปัญหาคล้ายๆกันทางด้านครอบครัวเหมือนกันเราก็เลยจะสนิทกันทางผ่านทางเนี้ยครับอันนี้ไม่ได้ไม่ค่อยชอบนี่แหละตัวดีนักเก็ตอะไรได้อย่างนั้นก็เ,ออเดี๋ยวเราติดตามไปต่อไปนะฮะความสัมพันธ์ของเพื่อนรักคู่นี้นะครับจะเป็นยังไงหลังจากที่ออกจากบาัสเอฟแล้วเมื่อถามถึงน้องๆคนอื่นบ้างดีกว่าน้องๆน้องๆผู้หญิงน้องเบนจะทําอะไรในวงการต่อไปครับค่ะอย่างแรกเลยเบนก็คิดว่า ก็ต้องร้องเพลงก่อนค่ะคือมารายการนี้อย่างแรกก็คือต้องนึกถึงการร้องเพลงก่อนหลังจากนั้นก็คือถ้าผู้ใหญ่ให้ทำอะไรเป็นก็จะทำหายก็อยากเป็นพิธีกรนักแสดงหรืออะไรอีกไม่เท่าไหร่เลยไม่ต้องไปทางนู้นเลยโรือทางคู่มือได้เรแล้วเดแล้วก็มาทางอ่ะทางนี้บ้างมาจะโอบ้างหลังจากนี้ต่อไปเราวางแผนอนาคตชีวิตของตัวเราเองยังไงบ้างฮะถ้ามีโอกาสหลังจากนี้โอก็อยากจะร้องเพลงค่ะเป็นนักร้องต่อไป ก็แต่ว่าถ้ามีโอกาสอย่างที่เบนบอกถ้าผู้ใหญ่เห็นบบอยากให้งานอื่นของเรา12คนก็ยินดีค่ะท,ทัท้งพิธีกรทั้งนักแสดงนะคะพวกเราก็พร้อมค่ะครับอ่ะมาที่น้องแพวค่ะ้ก็ถ้ามีโอกาส ก็อยากทำทุกอย่างค่ะจริงๆค่ะแต่ที่แพวแบบว่าบัดไว้ตั้งแต่ตอนเด็กก็อยากเป็นพิธีกรดีเจผู้ประกาศข่าวอะไร์บอนี้ค่ะก็อย่างแรกเลยที่อยากลองก็คือการแสดงค่ะใช่เพราะยังไม่เคยทำส่วนด้านอื่นๆถ้ามีโอกาสได้ลองทำก็อยากจะลองทำทุกด้านเลยนะครับ ค่ะคอยสาย่ะคอยสายคอยสายค่ะก็เหมือนเหมือนกันค่ะก็คือถ้าได้โอกาสก็อยากจะทําทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าที่ที่ชอบเป็นวิเศษก็คือการแสดงค่ะแล้วก็ละครเวทีก็เป็นสิ่งที่คอยสายไฟฟันเหมือนกันค่ะก็ที่ียวกันก็อยากจวนี่จวนี่จวนี่ทำอะไรต่อคะลูกน้องจูนเหรอลูกอยากทําอะไรจากนี้ไปลิตรโลกนอกจากเปนัางเอกโอตายอยากร้องเพลงค่ะอยากเป็นเบื้องหลังร้องเพลง ขอให้ความฝันของหนูเป็นจริงนะครับเอามาที่โบส์ดีกว่าไม่ถามแล้วว่าอยากทําอะไรแต่อยากถามว่าเก้าอี้นวดได้ใช้หรือยังเก้าอี้นวดรอใช้อยู่ครับยังไม่ได้เลยครับอนี่คือถามจริงๆใช่ไหมครับรอใช้อยู่ครับรอใช้ใช่ไหมครับรอใช้อยู่แล้วแฟนคลับก็ฝากถามว่าแนวเพลงของตัวเองจากนี้ไปตัวเองจะทําแนวเพลงแนวไหนที่อยากจะทําครับแนว easy listening ครับเพราะผมเข็ดกบยื้อแล้วครับไม่เอาแนวนั้นแล้วครับ อ่าเป็นเพลงฟังสบายๆครับผมป๊อปทั่วๆไปฟังง่ายๆเข้าใจง่ายครับอ่เดี๋ยวรอฟังซิงเกิลจากน้องโบสนะครับสุดท้ายนี้ให้แชมป์นะครับน้องแม็กซ์ฝากผลงานฝากตัวเองแล้วก็ฝากเพื่อนๆให้กับคุณผู้ชมแล้วก็แฟนคลับทางบ้านด้วยครับครับก็ตอนนี้นะครับพวกเราทั้ง12คนจะมีซีรีส์นะครับเอฟสิบสองเดอะซีรีส์ครับแล้วก็จะถ่ายท่าในเร็วนี้ครับคาแรคเตอร์ในในเรื่องก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่เด่นชัดของแต่ละคนครับอยู่ในเรื่องนี้แล้วก็ตอนนี้ตัวผมเองก็กำลังจะมีซิงเกิลครับ น่าจะออกมาในเดือนหน้านี้แล้วก็ยังไงก็พวกเราทั้ง12คนทุกคนพร้อมนะครับที่ที่จะเป็นศิลปินพร้อมที่จะทำงานทุกอย่าง<ช>คือ ถ้าสมมุติแบบอยากจะเลือกคนไหนไปใช้งานในด้านไหนคือได้หมดทุกคนครับทุกคนพร้อมก็ใช่ครับแต่ตอนตนแ่ิดนึงตอนแม็กตอบเนี่ยบางทีฉันก็ไม่แน่ใจว่ามองหน้าฉันหรือมองมองหน้าเมย์วะนม่เลยถามจอีกไหมฮะน้องๆไม่มีครับววันนี้เขาคนทั้ง12ท่านนะครับขอขอบคุณท่า ร่วมรบุกับเราในรายการนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับนิวช่วงหน้ามินเนีลับลี่เราไปเจอกับอะไรครับมินเนี่ลัีนะสาวปูมก็จะพาเราเนไปท่องโลกกว้างอีกแล้วพี่เคแต่จะไปที่ไหนเราติดตามกันช่วงหน้าค่ะพักสักครู่เดียวครับ